โอ้หนักมากเลยครับผม อุ้มไม่ไหวครับหนักครับ
วางหนึ่งสองสามตึ้ง
โอ้ผมคนเดียวเลยฮะ
เดี๋ยวเราเลื่อนเคลียร์พื้นที่ก่อนเนาะ
มีงูหรือเปล่า
นี่
ไม่มี
ทำไมพูดเหมือนกันอ่ะคู่กันไป
อย่าพูดเป็นลางมีงูมี
อะไรล่ะโอ้โห
โอ้โห ตกใจหมด
เกือบกรี๊ดแล้ว ไว้ไหนครับ
เดี๋ยวนี้ก็ได้ ใกล้ๆเนี่ย
เหมือนเมื่อกี้กัปตันเหมือนจะกรี๊ดแล้วนะ
เกือบได้กรี๊ด
นี่นะคะยกมานี่ก่อนนะคะ เดี๋ยวก็จะเอา
หรือเปล่ากัปตัน
นี่ต้องเลื่อนออกไหม
เลื่อนไปเธอไปด้านนู้นน่ะ
เลื่อนไหมครับ
ครับเพราะว่าจะเอาลอดเข้าทางนั้นนะครับก็คิดอยู่ว่าจะประกอบด้านไหน
เรือยอชเจ้านี่ล่ะ
เรือยอชเดี๋ยวเราค่อยเบี่ยงๆเลย
อันนี้มันคือสุ่มอะไร เย็นเย็นพี่น้อง
ยกเรือหน่อยนะ
รอเพื่อนก่อนก็ได้นะครับ เราทำเป็นระยะระยะถ่ายแล้วก็อัพถ่ายแล้วก็อัพ อัพก่อนครับอัพก่อนก็ได้
เรือมัน
ใครไปยกช่วยเด้อ
เอาก่อน ผมว่าเดี๋ยวลงคลิปก่อนดีกว่า
ก่อน
อัพคลิปก่อนดีกว่า อัพทำงานให้เสร็จก่อนเดี๋ยวเราอัพคลิปก่อนดีกว่า
ผมนอนดึกหลายคืนแล้ว
เดี๋ยวเราอัพคลิปได้ก่อน
อันนี้เราจะถ่ายสัก10 คลิปนะ
เอาให้คุ้มนะครับพี่
คุณเตรียมการนานกี่วันครับ แต่เริ่มแรกประมาณ
นี่นะคะก็ยกไปแล้วเนาะ
ประมาณ3 ปีนะ
เดี๋ยวก่อนเด้อเดี๋ยวก่อนเด้อไม่ทันกัปตันเน็ตไม่ดี
ก็ค่อยทำแล้วก็ขออนุญาตไปรอบค่อยทำไปเรื่อยๆ
แล้วก็รอนะคะ รอ ทีมผู้ชายเนาะกำลังนะคะ ยกข้าวยกของ นี่นะคะ เราก็มีอะไรก็เก็บไปก่อนนะ นี่นะคะ
ไม่ใช่ข้าว
คุณอนุวัฒน์ก็มาแล้วนะคะนู่นนะคะ เก็บขยะไปก่อนเนาะ
เริ่มเอามาถวายเรื่อย
เดี๋ยวค่อยพูดได้ไหมเดี๋ยวถ่ายก่อน
พอได้พูดแล้วมันหยุดไม่ได้นะ
ที่เรา
เล่าเรื่องเลย
ลุ้นระทึกแล้วก็ลุ้นว่ามันคืออะไรกันตั้งนานนะท่านผู้ชมทุกท่านอ่ะ นี่ก็ฝากไว้เท่านี้นะครับเดี๋ยวรอดูในคลิปถัดไป
ของมาใช่ไหม
แม่นกกำลังมา
บอกกันบ้างเลย
ไม่ขอให้เฟิร์น
ป้าท้ายบ้านไม่ใช่เหรอเขาบอกอ่ะ
นี่เข้ามาแล้วเนาะเขามาแล้วนะคะ คุณอนุวัฒน์01
ไม่เอาไปเลยนะ
นี่
คือผ้าห่มอะไรที่ให้เขาส่งมา
พาน้องมาด้วย
ตัวยังไม่มาเพราะผมมา
นี่นะคะ คุณอนุวัฒน์01ก็มาถึงแล้วนะคะ ต้องรอเฉลยพร้อมกันเนาะ นี่นะคะทีมงานผู้ชายของเราก็รอยกนะคะ เตรียมของ
บอกเขาฝากยายไว้
แต่งตัวมาลูกเย็นนี้มาอะไรล่ะ
ยายก็น่าจะไปบ้าน
นี่นะคะ คุณอนุวัฒน์01ก็มาแล้วนะคะ เดี๋ยวก็จะ เตรียมตัวนะคะ มีอะไรนะคะ จะเฉลยกันนะ ก็ต้องรอนะคะ นี่นะคะ รอท่านนี้มาก่อนถึงจะได้เฉลยนะคะ วันนี้วันแม่
หาเสีย
นี่นะคะ
แล้วไม่รู้พี่อุ้มจะตั้งตรงไหนเนาะยังไม่รู้เหมือนกันนะคะ
ก็คงจะอยู่ที่นั่นแหละ
อ๋อ
ขอบคุณเช่นกันนะคะ
ห้าเลยนะ ให้สมกับ
เสื้อเยี่ยมมาก
ขอบคุณเช่นกันนะคะ นี่นะคะบ่าวต้นก็มาถึงแล้ว
บ้านนี่
นี่นะคะ
ไม่ชื่อบ้านนี่
วันนี้ก็จะนอนแถวนี้แหละ
เดี๋ยวลุงจะมา
มาอยู่ไม่รู้เหมือนกัน
กล่องลังใหญ่
หลายๆวันหน่อย
ตอบไม่ได้ครับ
กับลุงจิมนะไม่ชื่อบ้านนี่
เอาอะไรมาให้เหรอเขาเรียกอะไรอ่ะ
ไม่รู้เหมือนกันเนี่ยเขายังเป็น
ยังไม่รู้ยังไม่ได้เฉลย
ไม่รู้ยังไม่เฉลย
ปริศนาอยู่เนี่ย
ยัง
เดาเดาเดาอะไรไหม
เรือ
ฮะ
เอาไปประกอบตัวนั้นตัวที่ว่างอยู่ตัวนั้น
ขอบคุณเช่นกันนะคะ เขาบอกว่าเรือเนาะแต่ยังไม่รู้นะคะว่า
ตัวเนี้ย ปลูก ฟักทองให้มันเป็นซุ้มฟักทองมัน
คงจะ
ฮะ
ยังไม่ได้เฉลยเนาะ
หรือปลูกอะไรก็ได้ที่มันเป็นเครือ
ว้าว
ขอบคุณเช่นกันค่ะ ขอบคุณนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามช่องแม่บุญถิ่น
ยายฮันนี่สวัสดีครับยายฮันนี่โอ้โห
สวัสดีค่ะพี่ต้นนะคะพี่ต้นมาแล้วนะคะ
กกอกด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ
มา
อย่าลืมนะคะ ผลิตภัณฑ์ดีๆ
จังเลย
บ้านยายฮันนี่ไปไหนล่ะไปหาเมื่อกี้
TP Coffee TP Skin นะคะ ผ่านช่องแม่บุญถิ่นกกอกด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ
<laughs> เอามาเลยใช่ไหม